วันนี้ผมมีปลาหมึกสดๆเพิ่งมานะครับ มีเมนูใหม่ที่หลายๆ คนยังไม่เคยทราบ และผมนี่ชอบทานมากนะครับ อีกะโซเมน อีกะโซเมนก็คือการที่จะเอาเนื้อของปลาหมึกซอยเป็นเส้นๆๆๆนะครับ กินเหมือนกับเส้นโซเมน กินกับน้ำซารุนะครับ เย็นๆนะครับ ไปดูนะครับทำอะไร วันนี้ครับเชฟสมชายครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าวิธีการทำทำยังไง
เบื้องต้นก็กะหนึ่งตัว
อีกาหนึ่งตัว
แล้วก็ผ่าผ่าแล้วก็ลอกเอาหนังออกเอาหนวดออก
อ่า อือฮึ อือฮึ
ล้างหมึกล้างไส้ให้สะอาดแล้วก็เอามาล้างเกลือเขย่าให้มันแข็งขึ้นแข็งตัวขึ้นนะฮะ
อ่าฮะ อืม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 
นำมาสไลด์เป็นเส้นๆ
เวลาล้างต้องทำความเร็วนิดนึงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยหมึกมันก็จะสลดน้ำทำให้หมึกเนี่ยมันจะค่อยๆเหี่ยวลงนะฮะ
ครับ นี่ด้านในจะมีเยื่อของพวกนี้
อ่าด้านในมีเยื่อบางๆไม่ง่ายนะละเอียดกับมันนิดนึง
ต้องดึงออก ครับ ครับนี่ล้างเกลือนะครับล้างเกลือก่อน
ล้างเกลือก่อนฟอกเกลือกับตัวปลาหมึกเนี่ยอย่าฟอกมากนะครับเพราะว่าพอฟอกจนหมดปุ๊บกลิ่นตัวมันจะไม่มีเสร็จเรียบร้อยปั๊บน้ำแข็งใส่อ่า
ครับ
วิธีการเลือกปลาหมึกนะครับแบ่งออกเป็นสองส่วนครับจากธรรมชาติก็คือเป็นปลาหมึกที่มันตัวใสโหถ้าเป็นของไทยขึ้นเรือมาถึงปุ๊บเนี่ยปลาหมึกเขาเรียกหมึกยิบครับ
เวลารูปนี่จะขึ้นปั๊บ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 
อ่ายิบยับยิบยับนี่คือคุณสมบัติของปลาหมึกแต่ถ้าดูจากภายนอกเนี่ยให้ดูก็คือหนึ่งตัวปลาหมึกต้องสีใสถ้าปลาหมึกแดงห้ามซื้อเด็ดขาดต้องเป็นปลาหมึกสดแล้วไม่ควรจะดองใดๆทั้งสิ้นนะครับเราไปซื้อแหล่งที่มาที่มันไม่ถูกต้องก็จะถูกฟอร์มาลีนดองอะไรต่างๆในส่วนที่ใช้ก็คือจะเป็นส่วนตัวนะครับที่เป็นอีกาโซเมนนะครับ
ครับ
เอ๊ะมันจะมีผังผืดไหมครับเชฟ
ต้องมีฮะเดี๋ยวต้องต้องลอกออกส่วนส่วนหลังนี่จะเหนียวมากอันนี้
มีใช่ไหม ต้องลอกออกนะ นี่ยังมีอีกเหรอผังผืด
ครับยังมีครับ
ไม่ทำไม่ง่ายนะฮะอืมมีต้องคมนะ
ครับมันจะออกเป็นส่วนแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเยื่อนะที่เหนียว
อ่าให้เห็นไหมครับ
ครับ
เห็นไหมฮะเป็นเยื่อเห็นไหมครับ
ต่อไปก็จะทำสไลด์เป็นฝอยๆนะ
ผมนี่ชอบมากนะครับวิธีสไลด์โซเมนนะครับโอ้โหดูดิครับแล้วเนื้อมันจะวิบวับนะฮะเพราะว่ามันสดเห็นไหมแววมันจะออกมาเป็นสีรุ้งเห็นไหมคุณผู้ชมโอ้โหดูดิครับเป็นเส้นเลยนะเส้นขนาดนี้จะอร่อยนะฮะไม่บางจนเกินไปแล้วก็ไม่หนามากจนเกินไปอืมอีกะโซเมนชูบิโกะนี่ก็คือไข่ปลาบินนะครับจะกินแล้วกรอบกรุบกรับกว่าไม่ฝ่อมาก
ครับ อร่อยมากครับ
อร่อยมากนะครับส่วนต่อไปที่เราจะทำก็คือเป็นน้ำซารุเย็นมาเริ่มเลยครับเชฟครับมีอะไรบ้างครับมาดูใกล้ๆกัน
ครับ ครับน้ำปลาแห้งนะครับใส่ประมาณสี่ร้อยกรัมครับโชยุห้าสิบกรัมน้ำตาลยี่สิบกรัมมิรินครับ
มิลินมิลิน
ยี่สิบซีซีครับและอันนี้เป็นปลาแห้งนะฮะใส่ลงไป
โอ้แต่ไปแห้งนี่หอมมากส่วนที่มันสำคัญที่สุดก็คือถ้าใช้ไฟร้อนจนเกินไปเนี่ยน้ำตาลหรือว่าเป็นพวกมิลินเนี่ยมันจะไหม้ก่อน
ครับ
อืมดีมากเลยฮะ
พอเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเอามากรอง
เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ขั้นตอนที่แบบจะให้อร่อยก็คือมะนาวนะ
ครับ ครับ
อ่าอืม
ต้อง มีต้องคมมากเลยฮะ
มีต้องคมนะ
แช่ให้มันมีความชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำแล้วก็จะหอมนะครับ
ชุ่ม ชุ่มคอ
และนี่คืออีกะโซเมนนะครับวิธีการทานก็คือคีบเส้นเข้ามานะครับใส่ไข่นกกระทาใส่วาซาบิใส่นี่ครับตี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 เสร็จเรียบร้อยปั๊บแล้วก็เอาอีกะเนี่ยครับมาคลุกๆแล้วก็จับเข้าไปแล้วก็ซูดอร่อยมากโออิชิจากเชฟสมชายนะครับ
ครับครับ
เยี่ยม
ฝากติดตาม Journey กับโทนี่